สวัสดีค่ะก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาเยี่ยมชมออฟฟิศนะคะที่หาดใหญ่นะคะแล้วอีกสักพักหนึ่งนะคะจะไลฟ์ตรงจากขอนแก่นในการเยี่ยมชมออฟฟิศที่ขอนแก่นนั่นเองนะคะคลิปนี้ไลฟ์จากหาดใหญ่ก่อนนะคะห้องนี้ที่ขวัญนั่งเนี่ยเป็นห้องที่เอาไว้มีการประชุมกันนะคะมาดูนิดนึงนะคะเราก็จะมีการเซตเอาไว้สำหรับการประชุมนะถอยหลังออกมานะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศส่วนกลางนั่นเองอันนี้สกูตเตอร์ครัวนี่มันชื่ออย่างง่าย นะคะ นะคะดังนั้นนี่ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีอย่างง่ายฮัลโหล say hello หน่อยเร็ว <laughs> นะคะเอามาดูข้างนอกก่อนบ้างนะคะ มันใกล้ที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะก็จะบอกว่าใกล้ๆกับบิ๊กซีคลองแหเลยนะคะแล้วก็นี่เป็นด้านบนเห็นไหมคะ เป็นป้ายสำนักงานบัญชีเข้า หาง่ายบิ๊กซีอันนี้เป็นถนนเลียบนะคะถนนที่ เป็นซอยเข้ามานิดนึงนะคะจากบิ๊กซีคลองแหเนี่ยถ้าเวลาเราหันหน้าเข้าบิ๊กซีมาทางขวาถ้าคุณสังเกตนะเอาเป็นว่าถ้าคุณเข้ามาทางป้ายบิ๊กซีตรงเนี้ยหันมองขวานะคะ เห็นป้ายบัญชีอย่างง่ายแน่นอนเราเป็นสองคูหา หัวมุมตรงนี้นะคะข้างๆก็เป็นร้านอาหารของครูอาจนั่นเองก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะดังนั้นเนี่ยเดินทางค่อนข้างสะดวกเวลามาจอดรถตรงไหนจอดข้างออฟฟิศได้เลยนะคะหรือว่าถนนช่วงนี้ก็ได้โอ้โหรถเข็นบิ๊กซีมานะคะถนนฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าเป็นถนนฝั่งนู้นก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาร้านอาหารครัวแต่ก็จะจอดตามถนนเพราะว่าอันนี้เป็นถนนรอง ไม่ใช่ถนนหลักนะที่คุณเห็นเนี่ยนะคะถนนหลักอยู่นู่นตรงนู้นตรงนี้นะคะมาเราเป็นถนนเลียบมานะคะซึ่ง เลนมันกว้างมากมันจอดรถได้สบายมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสาขาหาดใหญ่นะคะปกติต่อไปหลังจากนี้ก่อนก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะ คะจุดสังเกตมาบ้างอ่ะดูไกลๆนะคะนี่ เห็นแต่ไกลมาแบบนี้เลยนะคะตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะคะออฟฟิศใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเหลือทำสติกเกอร์ข้างล่างจัดข้างหน้าให้มีการนั่งรอให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะท่านไหนที่สนใจนะคะ แล้วอยู่ในเขตพื้นที่ภาคใต้ไม่ว่าจะเป็น หาดใหญ่หาดใหญ่นี้ไม่ใช่จังหวัดนะ จะเป็นเขตพื้นที่ในส่วนของตั้งแต่ พี่พี่พี่ตาจังหวัดอะไรบ้างนะคะตรัง สตูล พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะส่วนท่านไหนที่อยู่ในจังหวัดนะคะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วก็ส่วนของสงขลาสี่พื้นที่นะคะคุณทราบอะไรไหมคะว่ามันสามารถที่จะทำสิทธิพิเศษทางภาษีได้นะคะก็มันจะมีกระบวนการสักนิดหนึ่งที่ต้องทำนะคะเพราะว่าถ้าคุณทำเป็นคุณทำทันต่อเวลานะคะภาษีนิติบุคคลนะคะจากปกติประเทศไทยคิด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็ม อี สิบห้า เนี่ย นะคะในโซนสามจังหวัดกับพื้นที่พิเศษของสงขลาเนี่ยนะคะได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนะคะแค่เพียงทำเป็นและทำทันต่อเวลาแค่นั้นเองนะคะยังไงเดี๋ยวลูกค้าในโซนภาคใต้สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะคะนำนัดหมายกันเข้ามาได้เลยค่ะ